สาม เคล็ดลับดื่มน้ำอย่างไรให้ผิวสวยใสและอ่อนเยาว์ วันนี้เกดจะมาแบ่งปันนะคะ เป็นเคล็ดลับการดื่มน้ำง่ายๆเลยใกล้ๆตัวเราเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนที่รักผิวอยากดูแลผิว อยากให้ผิวเนี่ยสวยใสอ่อนเยาว์อ่อนวัยฝ้ากระจางนะคะ วันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆค่ะ ที่เกดไปฟังมาเป็นคลิปที่ดีมากๆของพี่ปลานะคะ Healthy Fish พี่ปลาเป็นอดีตพยาบาลศิริราชพยาบาลนะคะ ก็มาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆแบบนี้อ่าเราฟังแล้วอย่างน้อยๆเรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ดีด้วย เกดจึงอยากจะขอมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนด้วยเช่นกันค่ะ กับเคล็ดลับดีๆนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ มากับเคล็ดลับแรกเลย ดื่มน้ำให้ดีมีประโยชน์ น้ำที่ดีนะคะ ก็แนะนำกันเลยว่าเป็นน้ำแร่หรือว่าเป็นน้ำด่างเพราะอะไร ลองสังเกตดู ข้อนี้เกดลองสังเกตนะคะ ก็คือเวลาที่เราไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆ เราก็จะเห็นว่าน้ำเปล่าหรือน้ำดื่มเปล่าๆเพียวๆแบบนี้แบบบ้านเรา แทบไม่มีเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำแร่นะคะ พอหยิบจับขึ้นมาก็จะเป็นน้ำแร่ อย่างเช่นประเทศอะไรบ้างที่ผิวดีๆ ก็คือประเทศเกาหลีใต้ ประเทศเกาหลีใต้นะคะ เกดไปมาก็จะเห็นเลยว่าน้ำแร่เนี่ยก็จะแช่อยู่ในมินิมาร์ทหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต หยิบจับหยิบซื้อกันได้ แต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยไม่มีเช่นกัน น้ำแร่ ทำไมเขาถึงดื่มน้ำแร่ เพราะน้ำแร่เนี่ยมันมีประโยชน์มากมาย วิตามินแร่ธาตุเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่ข้างใน ในขณะที่น้ำดื่มเปล่าๆ ก็แค่กรองเอาคลอรีนหรือว่าเชื้อโรคออกไป แต่ว่าวิตามินแร่ธาตุไม่มีนะคะ ก็คือเทียบเท่าไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะดื่มน้ำแร่มากกว่า ซึ่งในน้ำแร่เนี่ยเราก็จะได้สารอาหารหรือว่าวิตามินเนี่ยมากมาย ทั้งโพแทสเซียม โซเดียม แคลเซียมนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สังกะสีด้วยค่ะ เขาจึงมีข้อแนะนำ และราคาลองสังเกตดูเขาจะสูงกว่าน้ำเปล่าในบ้านเรา อาจจะสูงกว่าไม่มาก แต่คุณประโยชน์เนี่ยเยอะกว่า เพราะเนื่องจากว่ากรรมวิธีที่เขาจะต้องได้มาซึ่งน้ำแร่ ไม่ใช่ไปตักเอาตามแหล่งแร่ธรรมชาติ หรือว่าบ่อน้ำพุอะไรขึ้นมาให้เรานะคะ เขาจะต้องผ่านกรรมวิธีเช่นกัน เพื่อให้มันสะอาดด้วยหรือว่าเอาแร่ธาตุที่ไม่จำเป็นออกไป คงเหลือแร่ธาตุที่ดีที่จะที่จำเป็นกับสุขภาพร่างกายของเราไว้ ดังนั้นราคาจึงจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็เป็นข้อดีว่าถ้าเราเนี่ยได้ดื่มน้ำแร่ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายด้วย หรือจะเป็นน้ำด่างก็ได้ ซึ่งเกดเองนะคะ ตื่นเช้ามาไม่น้ำแร่ก็น้ำด่างค่ะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการที่จะให้ผิวพรรณเราหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยกระปรี้กระเปร่าขึ้น ลองดูนะคะ ใครที่ดื่มน้ำเปล่าอยู่ลองเปลี่ยนมาเป็นน้ำแร่ก็จะช่วยได้เพื่อได้วิตามินสารอาหารเหล่านี้ วิตามินเหล่านี้เข้ามาสู่ร่างกายค่ะ ข้อที่สองนะคะ เคล็ดลับที่สองค่ะ ก็คือการดื่มน้ำให้มาก ซึ่งเราก็จะเน้นย้ำอยู่หลายๆคลิปเลยว่าให้ดื่มน้ำให้มาก แต่หลายคนก็ถามอ่ะคำว่ามากคือมากเท่าไหร่ วันนี้ก็มีเคล็ดลับค่ะ เป็นสูตรวิจัยเลยที่เขาให้มาว่า น้ำหนักตัวแต่ละคนควรจะดื่มเท่าไหร่ มีสูตรคำนวณนะคะ ก็คือเอาน้ำหนักตัวของเราเป็นกิโลคูณด้วย สี่สิบสามจุดสี่ ค่ะ ลองคำนวณดู เกดก็คือเคยบอกไว้ว่าแต่ละคนควรดื่มอย่างต่ำเนี่ย สองถึงสาม ลิตรขึ้นไป ถ้าเราลองคำนวณนะคะ น้ำหนักตัวที่ ห้าสิบ กิโล อ่า เราก็คูณออกมามันจะได้ สอง ลิตรนิดๆ ถ้า หกสิบ โล อ่ะ สอง ลิตร สอง ประมาณ สองจุดหก ลิตรเลย ดังนั้นนะคะ ก็จะเป็นมาตรฐานเลยว่าขั้นต่ำๆเนี่ย เราก็ควรจะดื่มประมาณ สอง ลิตรขึ้นไปอยู่แล้ว เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยสวยเนียนใสแล้วก็อ่อนเยาว์ค่ะ เพราะว่าน้ำเป็นส่วนจำเป็นของร่างกาย มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเรา ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำน้อย นั่นก็คือขับถ่ายไม่ดี ดีท็อกซ์ไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวก็ได้ไม่มาก เพราะผิวมันจะเหี่ยวแห้งโรยค่ะ เพราะว่าขาดน้ำ ลองดูนะคะ ใครที่ดื่มน้ำน้อย ลองปรับดูเอาสูตรนี้ไปคำนวณกันค่ะ น้ำหนักตัวเท่าไหร่ไม่ว่ากัน อ่า เป็นกิโลนะคะ แล้วก็คูณเข้าไป สี่สิบสามจุดสี่ จะเป็นมาตรฐานสากลเลยค่ะ ว่าเราควรจะดื่มน้ำขั้นต่ำอยู่ที่กี่ลิตรนะคะ เวลาคูณมามันจะได้เป็น อ่า ออกมาเป็นพันนะ อย่างเช่น สองพันหกร้อย กว่าๆ ก็เราก็หารลงมา สอง จุดเลยก็เป็นพอพอเครื่องเครื่องหมายลูกน้ำนะคะ สองพันหกร้อย กว่าๆอย่างนี้ก็ก็ทอนออกมาเป็น สองจุดหก ลิตรเลย เอาคิดง่ายๆนะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งหารกันให้เสียเวลา ถ้าใครได้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆก็ออกมาเป็น หนึ่งจุดเก้า ลิตรละกัน จะได้ง่ายๆสำหรับทุกคนนะคะ หรือว่าถ้าง่ายที่สุดอย่างที่เกดเคยแนะนำ ให้เราจำไว้แค่ว่าเราควรจะดื่มขั้นต่ำ สองถึงสาม ลิตรขึ้นไป ก็จะได้ในปริมาณที่เพียงพอให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มน้ำ สวยใสเปล่งปลั่ง แล้วก็อ่อนเยาว์ค่ะ เคล็ดลับที่สามนะคะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ได้ผิวสวยใสอ่อนเยาว์ นั่นก็คือการดื่มน้ำสะอาด น้ำสะอาดที่ว่าเขาบอกเลยว่าต้องไม่ใช่น้ำที่ใส่น้ำตาล น้ำที่ใส่น้ำหวาน หรือว่าน้ำผลไม้หวานๆ ไม่ใช่ชากาแฟ ไม่นับเลยนะ เขาจะนับอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าอ่าได้มากี่ลิตร สองสาม ลิตร พวกนี้คือน้ำดื่มทั้งนั้นเลย ไม่นับน้ำที่ใส่น้ำหวาน หรือน้ำชากาแฟเครื่องดื่มหวานๆ เครื่องดื่มใส่น้ำตาล ไม่นับเลย เพราะว่าน้ำตาลไม่ส่งผลดีต่อผิวค่ะ น้ำตาลเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่า ส่งผลในเรื่องของสุขภาพด้วยไม่ว่าจะเบาหวาน แต่นอกเหนือจากเบาหวานนะคะ น้ำตาลเขาจะมีกระบวนการเข้าไปทำลายเรื่องของคอลลาเจนทำให้ผิวเรามันแห้งเหี่ยว แล้วก็แก่เร็ว ดังนั้นเลี่ยงได้ใครไม่อยากแก่นะคะ เลี่ยงน้ำตาลเลย เลี่ยงของหวาน เลี่ยงน้ำหวานๆนะคะ ก็จะช่วยได้ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากKETHYค่ะ ที่มาแบ่งปันให้กันสำหรับเคล็ดลับการดื่มน้ำที่ง่ายๆเลยใกล้ตัวเราลองคำนวณดู แล้วก็ลองหาดื่มนะคะ ให้มีวินัยดื่มได้ตลอดวัน และต้องทำทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดหรือว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ลืมละไม่ได้ค่ะ เพราะผิวที่ดีต้องสร้างจากข้างใน และต้องมีวินัยกับตัวเอง วันนี้เกดก็มีมาแนะนำเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลผิว เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ อยากจะได้ชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกนะคะ วันนี้เกดมีแนะนำ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจากKETHYไม่ยุ่งยากไม่มีหลายขั้นตอน ก็คือตรงจุดตอบโจทย์กับผิวเลย เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนการบำรุงนะคะ เราก็จะบำรุงด้วยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ เขาจะมีตัวเติมน้ำให้ผิวด้วย ใครที่ผิวแห้งกร้าน หรือว่าผิวรู้สึกแบบไม่ค่อยซึมละ ทาครีมทาแป้งไม่ติด ตัวนี้จะมีสารที่ช่วยให้กักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง รวมไปถึงไฮยาลูรอนที่มีโมเลกุลเล็กนะคะ ผลักวิตามินเข้าไปถึงข้างในเลย ทำให้ผิวนุ่มยกกระชับขึ้น รวมถึงลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ลดอาการแพ้ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วยอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ค่ะ เกดแนะนำเลยตัวนี้ไม่กัดลอก เน้นย้ำอีกทีนะคะ ไม่มีสารแรง ไม่มีตะกั่ว ไม่มีปลอด ไม่มีไฮโดรควิโนน และไม่มีสเตียรอยด์ค่ะ ใช้ง่ายๆ วันละสองครั้งเช้าเย็น เช้าก็จะทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นนะคะ ให้เรา cleansing หน้าก่อนด้วย cleansing remover หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ cleansing น้ำที่ใครเขาเช็ด อ่า เรื่องของเอาเมคอัพออกไป เสร็จแล้วก็ล้างหน้าและตามด้วยเซรั่ม ทารอบแรกทั่วใบหน้า ทารอบสอง ทาสามจุดที่มีฝ้ามีกระ ถัดมานะคะ เราก็จะต้องกันแดดค่ะ เราก็จะแนะนำเลยเป็น Physical Sunscreen ก็คือเป็นกันแดดที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ตัวนี้นะคะคือ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้เกดอยากแนะนำเลยเป็น โฟร์ อิน วัน เลยค่ะ เป็นทั้งบำรุง จากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันเมล็ดแอลมอนด์ shea butter และวิตามิน บี สาม มีสารกันแดดที่เป็นแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ นะคะ พี เอ บวกบวก แล้วก็มี makeup base หน้าใส รองพื้นเกรดพรีเมียม ปรับสีผิวให้ผิวเราดูกระจ่างใสออร่าขึ้นในหลอดเดียวเลย ไม่ต้องยุ่งยากหารองพื้นมาทาทับอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องโบกหนาทาเยอะ และไม่ต้องยุ่งยากในการเทียบเคียงสีผิว ทาแล้วไม่เหนียวไม่มันด้วย ระหว่างวันก็ยังทาทับเมคอัพได้ แนะนำเลยค่ะ ในขนาดใหญ่บึ้มแบบนี้ หนึ่งร้อย กรัม เพราะว่าการทากันแดดให้เห็นผลนะคะ ช่วงเช้าเราควรทาถึง สอง ข้อนิ้ว และทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ค่ะ เน้นย้ำเลย แล้วก็ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ขั้นตอนการล้างหน้ามาเลยค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงค่ะ ด้วยสมุนไพรว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล แล้วก็น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย ตัวนี้เด็กใช้ได้นะคะ ฟองเขาจะนุ่มๆ ไม่แสบตา เข้าตาไม่แสบตา ล้างหน้าเสร็จได้ feeling หน้านุ่มแบบฟินมากเลย แนะนำเลยนะคะ กับชุดนี้จัดไปเลยยกชุดสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ และตอนนี้เรามีโปรพิเศษด้วยค่ะสำหรับใครที่ซื้อชุดดูแลฝ้า ในราคานี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หรือซื้อสินค้าKETHYในราคาเท่ากัน แถมแถมแถมไปเลยค่ะ นี่เลย เจลล้างมือแอลกอฮอล์จาก บี เอส ซี นะคะผสมเจลว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำผึ้งที่ล้างมือแล้วไม่แห้งตึง ให้ความชุ่มชื้นด้วย ด้วยความรักและห่วงใย เพราะช่วงโควิดนี้ยังไงใครๆก็ต้องออกข้างนอกต้องล้างมือให้สะอาดกันนะคะ ก็จัดไปเลยแถมฟรีไปแบบนี้เลยค่ะ ด้วยรักและห่วงใยอยากให้คนไทยมีผิวที่สวยเนียนใสไร้ฝ้าอ่อนเยาว์และสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ